สวัสดีค่ะ บันทึกรายการที่ สี่จุดสี่ รายการย่อยที่ สิบสองจุดสอง ใบแนบภงดหนึ่ง มาเริ่มกันเลยค่ะ ไปที่ Search Menu นะคะ พิมพ์ว่า P H T A X M หนึ่ง P H T A X M หนึ่ง Enter ค่ะ จากนั้นลงมาที่ระบุเดือน slash ปี ที่ต้องการพิมพ์รายงานนะคะ ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด ค่ะ ระบุวันที่จ่ายเงินนะคะ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด ค่ะ ระบุวันนำส่งนะคะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม สองห้าห้าแปด ค่ะ จากนั้นกดปุ่มโอเคค่ะ จากนั้นกดปุ่ม Cancel ค่ะ